ข่าวเศร้าเช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครได้ติดตามนะครับกรณีของน้องอาร์มเรื่องของผีนะครับซึ่งน้องอาร์มเนี่ยเป็นลูกชายของพี่เอ๋เชิญยิ้มตลกชื่อดังเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสามเนี่ยที่น้องอาร์มเนี่ยประสบอุบัติเหตุในการขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับแล้วพุ่งนะครับเสยท้ายรถพ่วงทำให้น้องอาร์มเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนี่ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับจากผู้เป็นพ่ออย่างพี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ยมีการลงรูปภาพนะครับที่ค่อนข้างที่จะบีบหัวใจคนเป็นพ่อมากพี่เอ๋เนี่ยมีการยืนมองลูกชายครับผ่านกระจกหลังเกิดข่าวเศร้านะครับที่ลูกชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตและที่น่าตกใจไปกว่าคือหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับพี่เอ๋เนี่ยมีการฝันบอกว่าเห็นลูกชายเนี่ยมาที่บ้านในสภาพที่มีเลือดเนี่ยท่วมเต็มใบหน้าจึงมีการเตือนลูกชายไปว่าช่วงนี้เนี่ยการขับรถขับราเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องความเร็วหน่อยเป็นห่วงก่อนที่จะเกิดเหตุขึ้นจริงๆนะครับเนี่ยครับกรณีเกิดข่าวเศร้านะครับที่นายพีรพลจันตรงอายุ ยี่สิบหก ปีหรือว่าอาร์มซึ่งเป็นลูกชายของพี่เอ๋เชิญยิ้มประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งชนท้ายรถบรรทุกนะครับเป็นรถพ่วง สิบแปด ล้อขณะชนเนี่ยไฟลุกท่วมตัวเลยนะครับแล้วก็ครอกน้องอาร์มเนี่ยจนเสียชีวิตบนสะพานต่างระดับสาลีโขถนนชัยพฤกษ์ขาเข้าตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเนี่ยคุณผู้ชมต่อมาครับพี่เอ๋เชิญยิ้มเคลื่อนไหวหลังจากเกิดข่าวเศร้าขึ้นพี่เอ๋มีการระบุบอกว่านะครับขอเชิญร่วมฟังสวดพระอภิธรรมอาร์มพีรพลณวัดเชิงหวายบางซื่อคืนนี้เป็นคืนแรกครับนี่แล้วก็บอกว่าได้เวลาพักแล้วลูกนี่ครับคุณผู้ชมปรากฏว่าความเคลื่อนไหวอีกความเคลื่อนไหวล่าสุดที่พี่เอ๋โพสต์เป็นมีการโพสต์ภาพนะครับที่หลายคนบอกว่าเป็นภาพบีบหัวใจของคนเป็นพ่อมากครับเป็นภาพที่พี่เอ๋เนี่ยมีการยืนมองร่างของลูกชายหลังกระจกรถกู้ภัยนะครับมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยนะครับพร้อมกับระบุข้อความบอกครับว่าตอนเจ้าเกิดพ่อยืนดูผ่านกระจกก็คือกระจกห้องหลังคลอดตอนเจ้าจากพ่อก็ยืนดูผ่านกระจกเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกแตกต่างนี่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่เอ๋และก็ครอบครัวของพี่เอ๋ด้วยนะครับที่ต้องสูญเสียลูกชายนะครับที่หลายคนบอกว่าที่น่าตกใจก็คือคำเตือนครั้งสุดท้ายลางสังหรณ์ครั้งสุดท้ายของผู้เป็นพ่อที่เตือนไปถึงลูกชายก่อนจะเกิดเหตุขึ้นจริงๆนะครับนี่ก็เป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ